ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมกันเองกับช่องอะไรไม่รู้เพราะว่าในช่วงโควิดแบบนี้ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะผมก็อยากจะมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองสักช่องหนึ่งจริงๆก็มีอยู่หลายช่องแล้วแหละมั้ง จริงๆผมก็มีอยู่หลายช่องแล้วแหละ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกสำหรับช่องนี้นะครับก็ ตอนลงคลิปนี้ตอนตัดต่อคลิปนี้ผมก็อาจจะยังไม่เปลี่ยนชื่อช่องหรือว่า เอาง่ายๆคือผมยังคิดชื่อช่องไม่ออกแล้วก็แนวทางในการทำช่องในการทำคอนเทนต์ของผมก็ยังคิดไม่ออกนะครับแต่ที่วางแผนไว้ก็คือช่องนี้จะเป็นการทำแนว vlog แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะเดินถ่ายรูป street อะไรพวกนี้ก็ vlog ผมก็อาจจะถ่ายบ้างนะแต่ส่วนตัวผมก็เป็นคนที่อยู่หน้ากล้องแบบนี้ไม่ค่อยเก่งนะตาอาจจะมองเฉียงไปทางเจ้าตัว ตัวจอของกล้องที่ flip มาได้นะก็ผมยังไม่ชินกับการมองเลนส์โดยตรงแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกๆเลยแหละที่ผมมานั่งพูดกับกล้องแบบนี้นะก็อยากจะขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับกับช่องใหม่ที่อะไรก็ไม่รู้นะตอนนี้ยังไม่รู้ชื่อช่องยังไม่รู้แนวทางอะไรเลย น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ก็คงไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วเพราะว่าผมคงแนะนำตัวแล้วนะผมตอนนี้ผมก็ลืมไปแล้วนะว่าเหมือนกันนะว่าผมพูดอะไรไปบ้างเมื่อกี้ผมผมลืมไปหมดแล้วผมไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเลยนะผมไม่ผมเป็นพวกที่พูดไม่ได้จดไม่ได้อะไรสคริปต์ตอนนี้ก็อัดมา สองนาทีสิบเจ็ดวิแล้วนะก็อยากรู้อะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับก็ตอนนี้ก็ต้อง ลาไปก่อนก็ฝากช่องนี้แล้วก็ขอฝาก ไอ จี ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นมุมขวาขวาผมก็ได้โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้มุมขวาผมก็ ไปครับ บายครับผม